สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องพี่นัท ชาแนลนะจ๊ะ วันนี้พี่นัทตื่นมา พี่นัทก็มีออเดอร์นะคะ จากพี่อ้อมนะคะ ไม้บ้างมีนะคะ วันนี้เราก็จะทำคั่วกลิ้งกันนะคะ FC การทำคั่วกลิ้งของพี่นัทก็คือเอาเนื้อไก่ใส่ลงไปก่อนนะคะ FC เนื้อไก่ก็จะปนกันเลยเนาะหมูกับไก่เนาะ
ไม่หมูก็หมู
เอาไก่ก็ไก่โอเค
คนละกระทะ
คนละกระทะนะคะ เราก็จะทำคั่วกลิ้งทั้งหมูทั้งไก่นะคะ FC เพชรบอกนะคะ คนละกระทะนะคะ เราก็จะรวนไก่นะคะเขาเรียกว่ารวนไก่ ค่อยใส่พริกแกง เอาเกลือใส่ เกลืออยู่ตรงนี้ไปใส่เนาะ
เกลืออยู่ข้างนอกนู่น บนชั้นนู่นนะ
ต้องรวนก่อนเด้อค่ะ FC ใส่เกลือลงไปนิดนึง รวนไก่ ถามว่าทำไมต้องรวนนะคะ FC เพราะให้น้ำนะ FC ให้เลือดเนาะให้เลือดตกในเนี่ยถ้ามันออก มันก็จะอร่อยนะคะพริกแกงเราใส่ทีหลัง เราต้องรวน แล้วมันก็ จะมาแซ่บนะคะ รวนไก่ ขอบคุณพี่อ้อมนะคะหมายมั่งมีด้วยนะคะ วันนี้ที่ ให้พี่นัททำออเดอร์นะคะ แล้วก็จะทำให้อร่อยสุดฝีมือ เดี๋ยวเราก็รวนสักพักหนึ่งนะคะ FC เรารวนทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ FC เสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นนะคะ รวน เพื่อให้เนื้อมันนุ่มนะคะ เรารวนสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อมันนุ่ม พี่เพชรบอกว่าไก่อะไรนะสามสายพันธุ์ พันธุ์อย่างมั่งวะ นี่ แล้วก็คนนะคะใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ FC นี่ เสร็จแล้วเราจะตักขึ้นนะคะ FC เราจะตักขึ้นก่อนนะคะเนาะ เราไก่ขึ้นแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ FC ใส่พริกแกงลงไป ผัด อันนี้เป็นพริกแกงคั่วกลิ้ง ผัดให้หอมนะ เอาให้แตก <coughs> เราผัดไปจนหอมนะสิ ผัดพริกแกงจนแตกมัน หยอดน้ำลงไปหน่อยนะ <coughs> แตกมัน แล้วเราก็เอาไก่นะคะสิที่เรารวนไว้ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปเด้อ ไก่ที่เรารวนแล้วใส่ลงไป เราก็ผัดมันไปเรื่อยๆนะคะ เขาถึงเรียกว่าคั่วกลิ้งนะคะผัดให้แห้งๆ ผัดไปเรื่อยๆ ต้องใช้เวลาในการผัด ผัดไปเรื่อยๆนะตอนนี้เติมน้ำได้นะคะ FC ถ้ามันแห้งเนาะเราก็จะผัดมันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ปรุงก็ใส่เกลือลงไปแล้วใช่ไหมคะ FC เนาะใส่เกลือตัดน้ำตาลทรายนะ ตัดน้ำตาลทรายลงไปหน่อย นี่นะน้ำตาลทราย นิดนึง ผัด ไปเรื่อยๆ ใส่เกลือนะคะบ้านไหนกินน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาด้วย FC เด้อ บ้านหนูใช้เกลือเนี่ยแทนน้ำปลา ใส่เกลือ ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะ ใช้เวลาในการผัดนิดนึง เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ FC จนฝ่ามันจะแห้งนะคะ FC เราก็จะเอาเครื่องใส่ลงไปนะคะ นี่ ผัด เขาถึงเรียกว่าคั่วกลิ้งนะคะ FC เดี๋ยวเราก็จะมีใบมะกรูดนะคะกับมะเขือนะคะใส่ลงไปนะคะ บางสูตรเขาก็จะไม่ใส่มะเขือนะคะที่หนูใส่มะเขือไปคือเราได้ไม่ต้องไปหามะเขือมาแก้มนะคะ FC เราใส่มะเขือลงไปที่หลัง ขอชิม เห็นไหมคะ FC น้ำไก่มันจะเริ่มออกนะคะ ขนาดเรารวนไปแล้วนะ แล้วก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้าเนื้อนะคะ FC ให้เข้าเนื้อ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะกรูดนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ใส่มะเขือนะคะ FC มะเขือเปราะนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ เทคนิคของการทำคั่วกลิ้งนะคะ FC คือต้องให้แห้งนะคะ ถึงแห้งที่สุดนะคะ FC นี่ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่ แต่เราจะใส่มะเขือนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำมันแห้งงวดลงนะคะ FC แล้วก็มะเขือสุกเนาะ ใส่มะเขือลงไปแล้วนะจ๊ะ นี่มะเขือ นี่ค่ะ มะเขือแบ่งกันเนาะ เพราะว่าจะมีหมูด้วยนะคะ FC อันนี้ของไก่นะ ของหมูนี่ใส่มะเขือไหมอ้าย
ใส่มะเขือพวง
อ๋อ ของหมูใส่มะเขือพวง งั้นอันนี้ใส่ของมะเขือ ไก่ใส่มะเขือเปราะลงไปหมดนะ FC เนาะ จะผัดไม่เหมือนกันนะคะ ให้เพชรบอก ใส่ลงไปนะ มะเขือเปราะลงไปนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดอย่าเพิ่งใส่หมด ใส่ให้พอหอมพอนะคะ ใส่ใบมะกรูดไปแล้วก็ผัดนะคะ ไปเรื่อยๆ ให้มะเขือสุก แล้วสักพักมะเขือสุกเราก็เสร็จแล้วนะคะ FC ต้องรอมะเขือ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ FC ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC นี่ก็คือหน้าตาของคั่วกลิ้งนะคะ ที่พร้อมนะคะ ตักนะคะ ขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์บลูทีแซด เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะคะ คั่วกลิ้งเหมือนกันนะคะ แต่เป็นหมู จะผัดยังไงนะคะ FC เดี๋ยวมาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ